อายุ60ขวบเป็นเพียงตัวเลข สักแบบบ่ไส่ครีมชาเลย โอ้ยสุดจัดประหลัดบอก สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้อกับงาน แขนสั้นเชื่อมไปหน้าอกครับผมเอ้ย60ขวบบ่ใส่ยาชาเลยครับ พี่อีทโอ้ยเป็นงานเชื่อมต่อกันครับผม พอวางแบบนี่ก็ยากเลยครับวางแบบแขนเนี่ยก็คือมันรอบโอบไปทั้งแขนนะครับเฮ็ดจังได วางแนวใดมันจังบ่ให้มันเป็นสองเส้นนะครับ ถ้าเป็นสองเส้นปั๊บนี่ว่าว้าย งานเข้าบังเกิดเลยครับเพราะเป็นสองเส้นสิได้มึงงุมงุมเงงเงงวาดสักไปวาดไปนี่ โอ้เสียเวลาครับผมลูกค้าก็สิเอ้ามันเป็นอยู่บ่ช่างผู้นี้สิว่าเลยนะครับเป็นงุมงุมเงงเงงเนี่ย วางแบบให้มันเป็นเส้นเดียวไปเลยหั่นนะครับก็ว่ายากแล้วเด้ บาดนี้มาวาดเชื่อมอีกครับผมเป็นช่างเชื่อมครับมื้อนี้ เชื่อมตรง แขนกับหน้าอกนี่แหละครับเพราะว่ามันเป็นงานคนละชิ้นนะครับเป็นงานคนละตอนนะ ก็ต้องมาวาดแบ็คกราวด์เชื่อมให้มัน smooth งามมากที่สุดครับก็เน้นบ่อยากให้มันคือผู้ใดล่ะก็ คิดหยังได้ก็วาดลงไปครับเทคนิคมื้อนี้ก็ ใช้เข็มเดินเส้นเบอร์7ครับผมเข็มอีลิทเด้อ ส่วนไฟก็ 6.5 ปล่อยเข็มอยู่ประมาณ 2-3 มิลครับผม ก็ใส่เครื่อง K5 เนาะ ไฟก็ 6.5 คือกันครับเครื่องเนี่ย ก็บ่ต่างจาก WJX หรอกครับก็ เหมือนเดิมเช่นเคยเลยครับตึงหนังให้มันได้เห็นบ่ ผมก็บ่ได้ ซักไปทีละหลายเด้ครับก็เอาซ้ำที่ตึงหนังได้โฟกัสเป็นจุดๆไปล่ะครับ บ่ฟ้าวครับมื้อนี้แต่ว่าป๊าดวางแผนไว้ว่าสิ แล้ววัง 2-3 ทุ่มนี่แหละครับ เพราะว่าพี่อีทเดินทางมาจากจังหวัดมุกดาหารเนาะครับ ขับรถมากับ2ชั่วโมงเติ้นบุล่ะครับ อำเภอเมืองมุกดาหารเนาะครับกะ200กิโลครับจากเนี่ยปักหมุดไปฮอดอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเนาะ ก็เพื่อสิมาฮอดก็ เกือบ4โมงครับผมก็ประมาณ4โมงพุ่นละไป4โมงนิดๆเนาะเพื่อสิวางแบบ แล้วล่ะก็เพื่อสิ วาดเชื่อมวาดหยังเนาะครับเพราะมันเป็นการขึ้นงานใหม่นะวางแบบแล้วอันใดมันขาดหายก็ต้องมายืนวาดให้มันแบบเป๊ะเลยครับจังสักกันครับ แล้วก็มาวาดงานจังตรง หัวไหล่เนี่ยนะครับ เพราะว่างานตรงแขนสองส่วนเนี่ยกับหน้าอกเนี่ยมันเป็นงานคนละชิ้นกันเฮาก็มา cover ใส่กันก็มายืนวาด background อีกต่างหาก ก็ 5 โมงเช้าครับ จั่งได้เริ่มงาน ไปจบอยู่ประมาณ 5 โมงแลงครับ โอ้ย พักกินข้าวแค่ 30 นาที บ่ต้องพูดมากว่าซั่น นำต่อเลยเด้อไป มาฮอดปุ๊บ ก็ถามพี่ว่าใส่ยาชาบ่ครับว่าซั่น โอ้ย บ่ต้องเสียเวลาน้องว่าซั่น นำเลยว่าซั่น เอ้ย สุดยอดครับ ได้ใจอีหลี ก็ 60 ขวบแล้วครับ เกษียณราชการแล้วครับ ก็ป๊าด แต่ว่าความอดทนนี่สุดยอดครับ หุ่นดีครับ พี่สูง 180 ครับ เป็นแบบหุ่นแบบชายไทยสมัยเก่าเลยครับ แบบ โอ้ หุ่นสรีระนี่ยอมครับ ถ้าบ่เห็นหน้านะครับ แบบบ่เชื่อดอกครับว่าสิฮอด 60 นี่ เอาไหมครับเนี่ย เห็นผิวอยู่จั่งซี้ นอนนิ่งๆ แบบนี้ ผู้ใดคิดว่า 60 ปีครับ มันบ่มีไผเชื่อดอกครับ ก็คือบ่ฮ้องอีอะ บ่ดิ้น บ่หยังครับผม บ่ได้เข้าห้องน้ำเลยเถาะไป ก็คือพักเทื่อเดียวกินข้าว 30 นาที ก็คือผมนี่แหละ หิวนั่นนะครับ ก็เลยขออนุญาตพักกินข้าว 30 นาที ฟ้าวกินฟ้าวยำแล้วก็นำต่อเลยต่อไปครับ ก็แล้ว 5 โมงตรงเป๊ะครับผม คิดชั่วโมงการทำงานแล้วก็ 5.5 ครับ เป็นสถิติใหม่ของร้านเลยครับ แบบโคตรเร็วเลยครับ คิดว่าสิ ป๊าดโธ่ คิดนำห้วยๆ บ่เด้ครับ ก็เริ่มงานลงเข็ม 5 โมงนะ ก็สิ โอ้ สิบ่ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มบ่ แต่บ่แม่นครับผม แล้ว 5 โมงผมงึดเลยครับ โอ้ เร็วอีหลี ยอม ยอม ยอมครับ พี่อีทครับนี่ สักปลานวลจันทร์เต็มแขนยาวแล้ว ฮุบข้างพุ้นยังบ่แล้วอยู่เด้ แต่หากอยากลงเส้นตื่มมัน เอาเส้นข้างนี้ก่อนนะน้องนัท ภาพนี่งามว่าซั่น เอ้ย จัดให้เลยครับ ก็จักสิว่าจั่งใด วันที่ 4 เจอกันอีกครับผม เพราะว่าจองคิวไว้แล้วล่ะครับ คิวปีหน้าพุ้นล่ะครับ เว้าคือจั่งไกลเนาะ ปีหน้า ซั่น เดือนหน้าเนี่ยแหละครับ เดือนนี้ก็สิ้นปีแล้ว ก็เอาหมูยอของแซ่บมุกดาหารมาฝากอีกครับผม กับกุนเชียง แล้วก็เลี้ยงข้าวมันไก่ทางร้านอีก โอ้ย ขอบคุณพี่อีทมากๆ เลยครับผม บ่เลี้ยงข้าวก็เลี้ยงกาแฟมายามใดก็ได้ ก็ โอ้ สุดๆ ครับ แบบ ใจก็อยากไปนั่งสักอยู่ฟาร์มฮักเดอร์ดอนม่วง ฮักเดอร์ดอนม่วง ฟาร์มปลามุกดาหารครับผม เสิร์ชเข้าไปได้เลยครับผม ฟาร์มปลาพี่อีทครับผม จักมื้อหนึ่งผมก็ต้องไปนั่งสักอยู่พุ้นล่ะครับ อยากไปครับผม อยากไปหาแนวเฮ็ดใหม่ๆ อยู่ นั่งสักอยู่ในร้านก็เบื่อๆ อยู่ครับผม ก็แถมผลิตภัณฑ์ม่อนอิงไปซองหนึ่งครับมื้อนี้ ก็ไปทาดูแลหลังสักเนาะครับเนาะ ช่วยให้ผิวสวยสุขภาพดี ลดอาการคัน ลดอาการอักเสบครับผม แต่เซ็ดหล่วยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผม เอ้ย สุดอึดสุดจัดประหลัดบอกครับผม แล้วก็แฟนเพจแฟนตัวยงครับผม สำคัญเลย ขาดบ่ได้เลยครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจช่างนัทอยู่ตลอดเวลาเลยครับผม ขอบคุณมากๆ เลยครับผม ที่บ่เคยถิ่มเคยปะกันเนาะ เบิ่งครับ เบิ่งหุ่นครับผมนะ เบิ่งครับ คน 60 ปีเบิ่ง ถ้าบ่เห็นหน้าเนี่ย โอ้ย บ่เชื่อดอกครับ เฮ้ย หุ่นดีครับ สูง 180 เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ